เอาแล้วเพิ่งย้ายเข้าเรือนหอแต่แม่สามีสั่งเบรกเรื่องนี้ว่าอย่ารับงานไลฟ์สดขายของเยอะเป็นห่วงสุขภาพและอยากอุ้มหลานแล้วถ้าอยากได้เงินให้มาบอกแม่
ไม่ต้องไลฟ์สดเยอะค่ะ มีอะไรขอคุณพ่อคุณแม่ดีกว่า
ว่าฉันรักเธอรู้แค่ว่าฉันรักเธอ
เรียกได้ว่าครอบครัวของพี่พีทน่ารักอบอุ่นที่สุดงานนี้คุณสามีก็เซอร์ไพรส์ต้อนรับภรรยาเข้าบ้านและฉลองครบรอบ ยี่สิบ วันที่แต่งงานกันด้วยกระเป๋าแบรนด์เนมหรูมูลค่ากว่า สองแสน บาท
ของขวัญให้แม่บ้านตัวน้อย
อะไรอ่ะ ไม่นะ จะเป็นลิซ่า
ชอบไหม
ชอบมากอันนี้อยากได้
แม้เรือนหอหลังจริงจะยังไม่เสร็จแต่ทั้งคู่ก็ได้ฤกษ์งามยามดีย้ายเข้าบ้านเดี่ยวของพี่พีทที่อยู่คนเดียวมากว่า สิบ ปีเป็นบ้านสไตล์หนุ่มๆมีหุ่นโมเดลเต็มไปหมดมาถึงบ้านพี่พีทก็ช็อต feel ภรรยาบอกว่าบ้านผมไม่รกนะทำเอาแก้มบุ๋มถึงกับถามเลยว่าจะรอเล่นกับระบบใช่ไหมพี่พีท
บอกเลยว่า ปกติบ้านไม่รกครับ
โอ้โหอย่าให้พูด
จริงๆเอาไงคะ
พี่พีจะเอาจะเอาอย่างนี้ใช่ไหม พี่พีจะทำแบบนี้ใช่ไหม ได้นะหนูไม่ติดนะ
บรรยากาศวันแรกก็ยังไม่เข้าที่เข้าทางต่างคนต่างช่วยกันประกอบเฟอร์นิเจอร์ท่าทางของพี่พีทคล่องแคล่วซะจนต้องถามว่าจะเป็นผู้บริหารตอนกี่โมงทำไมพี่พีทครบเครื่องทำได้ทุกอย่างจริงๆแถมในโหมดสามีก็ยังอบอุ่นเกินกว่าคำว่าไมโครเวฟไปไกลแล้วล่าสุดพี่พีทก็ได้เผยภาพของแก้มบุ๋มในยามเช้าก่อนไปทำงานสีภรรยานอนหลับสนิทแบบสบายมีหมอนข้างรูปพี่พีทใส่สูทนอนอยู่ข้างๆถึงพี่พีทจะไม่อยู่แก้มบุ๋มก็ไม่เหงาพร้อมกับบอกด้วยว่าเตียงเขานิ่มมากนะนอนคนเดียวตลอดไม่เคยมีใครมานอนด้วยถ้าจะหวานขนาดนี้รอรุ้นเบบีในเร็ววันได้เลย
เตียงเขานิ่มมากเลยนะ ไม่เคยมีใครมานอนเลย เขานอนคนเดียวมาตลอดเราจะได้เป็นช่างแอร์ กับช่างประปา อ้อยเหรอเตียงเขานิ่มอ้อยเหรอ
เท่านั้นไม่พอพี่พีทยังเผยความลับด้วยว่าตอนคบกันได้ไม่กี่เดือนแก้มบุ๋มก็ขอเสื้อที่มีกลิ่นพี่พีทไปนอนกอดก็บอหวานเสน่ห์เก่งขนาดนี้มีหน้าละค่ะพี่พีทถึงได้หลงรักหัวปักหัวปั๊ม
อยู่ด้วยกันประมาณไม่กี่เดือนอะแล้วบอกว่าขอเสื้อที่ใส่แล้วตัวหนึ่งแล้วก็เอาเสื้อที่เราใส่แล้วอะไปนอนกอดไปใส่หมอน
ข้างรักเนาะพี่บุ๋มอะ
ไม่ใช่แบบผู้ชายก็หลงสิ
วะมันเป็นวะ
ขึ้นแท่นเป็นคู่สามีภรรยาป้ายแดงที่คลั่งรักกันสุดๆก่อนแต่งงานว่าหวานแล้วแต่หลังแต่งกลับยิ่งเผยโมเมนต์น่ารักมุ้งมิ้งออกมาให้ได้เห็นมากยิ่งขึ้นคุณสามีทำงานเสร็จก็รีบกลับบ้านมาดูภรรยาทำความสะอาดบ้านในทันทีเอ็นดูความแม่ศรีเรือนของแก้มบุ๋มทำไปบ่นไป นึกว่าละครคุณธรรมเรื่องแม่บ้านขี้วีนกับสามีจอมปั่นเลยทีเดียว แม้พี่เลี้ยงจะไม่ได้ตามมาอยู่บ้านใหม่ด้วยกัน แต่แมวรักของข้าต้องได้มา เจ้าเป็ดลูกรักแก้มบุ๋มอยู่เป็นยิ่งกว่าอะไร จากคู่ปรับของพี่พีทตอนนี้กลายเป็นคู่รักซะแล้ว ไม่รู้ว่าพี่พีทแต่งแก้มบุ๋มเข้าบ้านหรือแต่งแมวเข้าบ้านกันแน่ นอนทับตัวพี่พีทสายตาแบบผู้ชนะเลย บอกได้คำเดียวว่าพี่พีทและแก้มบุ๋มเป็นคู่ที่เหมาะสมกันมาก โดยเธอก็ได้เล่าโมเมนต์ตอนเข้าห้องหอคืนแรก บอกนอนไม่หลับพอพี่พีทกอดแขนบุ๋มตลอดทั้งคืน จะดิ้นก็ไม่ได้เกรงว่าพี่พีทจะตื่น
คืนแรกที่พี่นอนนอนเอามือหนูไว้อย่างงี้ทำงี้นอนกอดแขนใช่ไหมอย่างงี้
อืม อืม
แล้วฉันก็แบบ เอาไงดีวะ คือถ้าขยับเขาก็จะตื่นเอาไงดีวะคือกว่าจะได้นอนนะเข้าใจปะ
อืม
ก็เลยทำการแบบขยับตัวแบบทำเป็นเหมือนหลับหลับอะแล้วก็ขยับ สะบัดออกแล้วก็
แต่ใดๆก็คือเรื่องไลฟ์สดไม่เคยพลาด ขนาดมาบ้านใหม่ก็ขนอุปกรณ์มาครบนั่งไลฟ์อย่างสนุกสนาน ซึ่ง เอฟ ซี ก็ถามถึงคุณแม่ของพี่พีทเยอะมาก จนแก้มบุ๋มถึงก็บอกเลยว่า อีกหน่อยคงต้องลองชวนคุณแม่มานั่งไลฟ์ด้วยกันซะแล้วล่ะค่ะ